สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับที่เรียนกับครูนะครับเนื่องด้วยโรงเรียนสั่งให้เราเรียนออนไลน์เนาะในวันที่เก้าที่สิบเนี่ยนะครับ ครูก็มีงานสั่งให้พวกเราทำนะครับงานสั่งให้เราทำสิบข้อส่งครูเป็นเจ็ดคะแนนที่จะช่วยในบทที่สองนะครับบทที่สองนะครับเห็นหน้าเห็นตาครูชัดเจนไหมครับโอ้โหครูก็มาด้วย นะครับเนื่องจากที่ทำเป็นวิดีโอแล้วก็ทำดูรูปภาพดูเพื่อไม่ให้หายคิดถึงกันนะครับอ่ะ เป้าหมายวันนี้คือเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงลูกไฟฟ้ากระแสตรงนะไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้า กระแสตรง นะครับ หรือเรียกว่า ดี ซี ดี ซี ก็ direct current นะครับ สูตรที่สำคัญนะครับกระแสไฟฟ้านะครับคือกระแสที่มีการไหลเหมือนกับน้ำถ้าเราเรียนกระแสที่มันหยุดนิ่งเราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตซึ่งเราจะสอบหนึ่งบทด้วยนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากไหนครับก็จะจากขั้วบวก ขั้วบวกไปขั้วลบขั้วบวกไปขั้วลบนะครับหรือสีแดงไปสีดำเหมือนกันในแบตเตอรี่แต่มันต้องผ่านสายไฟลูกมันต้องผ่านสายไฟเนาะสายไฟก็จะมันก็สายไฟต่างๆนะต้องมีสายไฟ จริงๆแล้วตัวที่เคลื่อนที่จริงๆก็คืออิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อิเล็กตรอนก็เคลื่อนที่จากจากอะไรครับจากลบไปบวกจากลบไปบวกนะครับ วาอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่จากลบไปบวกนะเคลื่อนที่ไปนะครับ เคลื่อนที่ไปแต่สิ่งสมมุตินะนี่คืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่แต่สิ่งสมมุติเราสมมุติประจุบวกเคลื่อนที่จากบวกไปลบนั่นคือสิ่งสมมุติสูตรที่สำคัญในวันนี้นะครับเด็กๆจำและนำไปใช้คือสูตร I I คือกระแสไฟฟ้าเท่ากับ Q ส่วน T ครับ I เท่า Q ส่วน T เป็น main idea ในวันนี้ I คือกระแสไฟฟ้าเท่ากับ Q ส่วนด้วย T คือต้องมีการไหลของกระแส นะครับหน่วยก็เป็น Q ส่วน T Q หน่วยไปแล้วครับคูลอม T หน่วยไปแล้วครับวินาทีงั้นคูลอมต่อวินาทีคือต้องจำครับเป็นสรณะพอแล้วครับ I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T นี่คือสูตรที่เป็นแม่บทในบทนี้นะครับสูตรที่เป็นแม่บท ต้องจำ และนำไปใช้ แต่ Q ครับมันเท่ากับอะไรเลยครับมันเท่ากับ เอ็น อี ด้วย เอ็น อี นะครับ Q มันก็เท่ากับ เอ็น อี ก็เขียนเป็นสูตรนี้ก็ได้ N คือจำนวนอิเล็กตรอน T คือเวลา นะครับ เดี๋ยวจะเจอในโจทย์เองจะเจอโจทย์เฮ้ยทำงานยังไงนักเรียนจะรู้นะครับเข้าใจไหมครับจำสูตรนี้ให้ได้อ่ะครูว่าดูจากโจทย์เลยละกันดูจากโจทย์สอนจากโจทย์นะครับว่าเป็นอย่างไร นักเรียนอย่าลืมต้องส่งครูสิบข้อนี้นะครับในสัปดาห์แรกนี้นะครับเป็นบทใหม่นะครับอ่ะดูโจทย์เลยนะครับนักเรียนจะเรียนรู้จากโจทย์เนาะ อ่ะครูไปดูโจทย์เนี่ยนะครับเดี๋ยวส่ง พี ดี เอฟ ไปให้แล้วนะครับพวกเราก็ไปทำตามด้วยอ่ะดูข้อแรกมันต้องพูดความเสียเวลาครับ อ่ะ ถ้าปริมาณประจุ ถ้าปริมาณประจุที่ผ่านหลอดไฟในหนึ่งนาที นี่คือเวลาครับ เวลา time is time เวลาหนึ่งนาที เท่ากับ ยี่สิบ ไมโครคูลอม กระแสจะมีค่ากี่ไมโครคูลอม สูตรนี้ง่ายมากเลยเด็กครับ ใช้สูตร I เท่ากับ Q ส่วน T จบลองทำตัวเองครับ หน่วยเป็นไมโครคูลอมนะครับ T เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นวินาที ต้องเปลี่ยนเป็นวินาทีเนาะ เป็นวินาทีนะครับ ไมโครไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะโจทย์ต้องการหน่วยเป็นไมโครเหมือนกัน เห็นไหมครับ ง่ายๆ โจทย์ง่ายๆ คือให้รู้สูตรนะครับ อ่ะ ข้อที่สองลูก ข้อที่สองเนาะ ข้อที่สอง ถ้ามีกระแสไฟฟ้า ถ้ามีกระแสไฟฟ้าหน่วยแอมแปร์เนี่ยเนาะ คือตัวอะไรลูก คือตัว I นี่คือ I เนาะ คือ I นะครับ ประจุผ่านพื้นที่หนึ่งลวดภาคตัดขวาง ในเวลา ห้า นาทีจะมีค่ากี่คูลอมเนี่ย นี่คือเวลา time ครับ คือเวลาที่เป็นอะไรครับ time นักเรียนก็ต้องหาได้ครับเขาให้หา Q ก็ใช้สูตรเดิมครับ I เท่ากับ Q ส่วน T Q ก็เท่ากับอะไรครับ I คูณ T นะครับ Q หน่วยเป็นคูลอม T หน่วยเป็นวินาที I หน่วยเป็นแอมแปร์เพื่อให้เกียรติกับแอมแปร์ชาวฝรั่งเศสเนาะ easy ข้อสอบนะครับ easy ข้อสอบรู้สูตรทำได้พยายามทำด้วยนะครับ ข้อต่อไปดู ประจุนะครับ หวังว่านักเรียนคงทำได้ครับ ประจุคือตัวแปรรูปประจุตัวแปรอะไรครับ ประจุเนี่ยหน่วยครับแอมแปร์นี่คือ I นี่คือ I มิลลิแอมแปร์นะมิลลิคือลบสามนะ นาทีครับไหลผ่านนั่นคือ time นั่นคือ time เวลาข้อหานะครับเขาหา Q ก็ใช้สูตรเดิมครับ Q เท่าไหร่ลูก Q เท่ากับ I ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย T เอ้ยโทษทีครับ I คูณอะไรครับ I คูณ T ลองทำดู โจทย์แบบนี้ ถ้ามีสอบต้องทำได้คือโจทย์ครูต้องการให้คะแนนต้องทำได้เนาะโอเคต่อไปอ่ะเพราะนั้นไปดูที่เดิมนิดนึงนะเดี๋ยวทำโจทย์ให้ครบสิบข้อเลิกนะครับในสองคาบแรกนะครับ นี่คือสูตร I เท่าไหร่ครับ I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T นะง่ายๆเลยในตอนแรกมีแค่โปรเทคนี้เองนะครับ โอเค หวังว่าคงทำได้เนาะคุยทำอะไรเนาะโอเคอ่ะต่อไปดูโจทย์ต่อนะครับ ดูโจทย์ต่อ ดูโจทย์ข้อสี่ ห้า หกนะครับครูซึ่งครูวางคลิปมาให้นะครับ ดูครับ ปัญหาคือครูเจ้าหน้าครูมาด้วยเอาไม่ถ่ายผิดแล้วครับโทษทีนะครับปึ๊บผิดจุดนิดนึง ข้อต่อไปนะครับแบตเตอรี่อันหนึ่ง นะครับแป๊บนึงลูกลบ อ่ะแบตเตอรี่อันหนึ่งจ่ายไฟข้อสี่เนาะแบตเตอรี่นักเรียนก็ดูหน่วยลูกคืออะไรครับ หน่วยคือ คูลอมเนี่ยหน่วยคือคูลอม คูลอมคือ Q ลูกคือ Q ตลอดเวลาที่ใช้งานถ้าแบตเตอรี่จ่ายไฟสม่ำเสมอ แบตเตอรี่จ่ายไฟสม่ำเสมอในหน่วยครับแอมแปร์นี่คืออะไรครับ I จะใช้งานได้กี่ชั่วโมง จะใช้งานได้กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงทำเป็นชั่วโมงเลยนะ คือเขาหาเวลาครับข้อสี่เนาะข้อสี่เนาะข้อใช้สูตร I เท่ากับ Q ข้อสี่นะครับข้อสี่ Q ส่วน T เป็นหลักนะครับ T ก็เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน I แต่หน่วยมันจะเป็นวินาทีนะวินาทีนะ ถ้าเรียนอยากรู้ได้ทำเป็นกี่ชั่วโมงเลยต้องคิดได้เองเนาะระดับ professional อย่างพวกเราแหละนะต้องทำได้เนาะ ข้อสี่ข้อห้าดูครับข้อห้าครับ ข้อห้านะครับข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เป็น basic ข้อห้าถ้าต่อลวด เส้นหนึ่งกับเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าคือพวกถ่านไฟฉายแบตเตอรี่หรือ power bank ของเรานะครับปรากฏว่ากระแสไหลผ่านนี้ นี่คือตัวแปรอะไรครับ I แอมแปร์หน่วยดูหน่วยเป็นหลักครับดู I แอมแปร์จงหาจำนวนอิเล็กตรอนนะครับนี่จำนวนอิเล็กตรอน ถ้าจำนวนอิเล็กตรอนนะครับต้องคิดคิดถึงสูตรนี้ครับ Q เท่ากับ N E N คือจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ Q เท่ากับอะไรครับ N ใหญ่ E ขอใช้ N ใหญ่ครับเดี๋ยวจะมี N เล็กด้วย Q เท่ากับ N ใหญ่ E เนาะ โอเค ก็ในสิบนาทีก็สำหรับข้อห้าเนาะก็เพิ่มสูตรนี้นะครับข้อห้าเนาะขอใช้สีแดงครับข้อห้าเนาะ ก็ I เท่ากับ N E ส่วน T N E ส่วน T นักเรียนก็จะทำโจทย์ได้เนาะเพราะว่าก็แตกแขนงมาจาก Q นะ Q เท่ากับอะไรครับ Q เท่ากับ N E N คือจำนวนอิเล็กตรอน E คือประจุอิเล็กตรอนซึ่งต้องจำได้ว่าคือ หนึ่งจุดหกคูณสิบลบสิบเก้านะครับโอเค ทิ้งข้อมูลให้พวกเราเท่านี้เนาะ ต่อมาข้อหก ข้อหกความรู้ไม่ถึงครับครูจะกลับไปสอนความรู้เพิ่มเติมนะหนึ่งถึงห้า ข้อหนึ่งถึงห้าเนาะ ข้อหนึ่งถึงห้าก็ใช้สูตรอะไรลูกอ่าเดี๋ยวใช้สูตรอะไรครับใช้สูตรอะไร ใช้สูตรอะไรครับช่วยพูดหน่อยครับใช้สูตรอะไรครับ I เท่ากับอะไรครับ Q ส่วน T หรือ I เท่ากับอะไรครับ N E ส่วน T โอเคไหมครับโอเคนะโอเคนะครับจำได้นะจำได้ไหมครับจำได้นะครับโอเค อ่าต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งเราเรียนดูนะครับอีกสูตรหนึ่ง ทีนี้สมมุตินะครับประจุมันไหล ไหลนะครับมันจะมีอีกสูตรหนึ่งคือเราจะตั้งต้นจากสูตรนี้ครับ I เท่ากับ Q ส่วน T นี่แหละเป็นสรณะของบทนี้เนาะ I เท่า Q ส่วน T เนาะ แต่เราจะพิสูจน์แบบครับก็คือ Q อ่ะก็เป็นนี้ครับ I เท่ากับ N E ส่วน T N นี่คือครับนี่คือจำนวนอิเล็กตรอน ทีนี้เราจะอธิบายแบบนี้อีกแบบนึงครับอธิบายว่าเฮ้ยมันมีประจุอิเล็กตรอนนะหรือประจุบวกไหล ไหลในพื้นที่หน้าตัด A พื้นที่หน้าตัด A เป็นระยะทาง L นะ อธิบายนะครับมีพื้นที่หน้าตัด A อ่าขอเปลี่ยนนะครับ พื้นที่หน้าตัด A ไหลเป็นระยะ L มีการไหลต้องมีการไหลน้ำต้องมีการไหล เพราะนั้นสูตรอันหนึ่งคือ L ตัวนี้คือมีการไหลนะครับเราคิดถึงสูตร H เท่ากับ H H คือระยะทางนะครับเท่ากับ V คูณ T นะอันนี้อยู่ในใจแล้วนะครับ H กับ V คูณ T นะครับ ทีนี้จากสูตรนี้นะครับอ่าดูหมาย ครูจะเพิ่มเติมไปดูนะครับ ครูเป็น N ส่วน V คูณด้วย V ถามว่าค่าเท่าเดิมไหมครับค่าเท่าเดิมแต่จะแปลงสูตรนะครับ n ส่วน v คืออะไร n ส่วน v นะครับก็จะกลายเป็น n ตัวเล็กอ่ะครูขอเขียนใหม่บรรทัดใหม่นะครับ i เท่ากับ n e v นี่คือ v นี่คือปริมาตร v นี่คือปริมาตรนะครับ v นี่คือปริมาตรเพราะนั้นเขียนนะปริมาตรเท่ากับ a คูณ l a คูณด้วย l ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงหารด้วย t n ตัวเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรครับ n ส่วน v และแปลว่าอะไรครับ จำนวนอิเล็กตรอนในหนึ่งหน่วยปริมาตรเขาเรียกว่าความหนาในอิเล็กตรอนนะครับทีนี้ n จะมีสองตัว n ใหญ่คือจำนวนอิเล็กตรอนเฉยๆ n ใหญ่คือจำนวนอิเล็กตรอนเฉยๆส่วน n ตัวเล็กในส่วน I นีว่าเนี่ยนะครับมันหมายถึงจำนวนอิเล็กตรอนต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรนะครับ ทีนี้ L คืออะไร L คืออะไรครับ L คือระยะทางที่ประจุไหลมาประจุไหลมา L ก็เป็นสูตรว่า V คูณ T แล้วก็เขียนเข้าไปครับ V คูณ T ก็จะเขียนได้ว่า เขียนใหม่เลยเนาะ I เท่ากับ N E A V คูณ T หารด้วย T ตัว T แตกกันครับสุดท้ายเราจะได้อีกหนึ่งสูตรเพื่อนำไปสอบและจะใช้ในการสอบเยอะพอสมควรครับ I นีว่า I นีว่า N นะความจริงมันคือเรื่องเดียวกัน I นีว่าก็มาจากแม่มันคือ I เท่ากับอะไรครับ I เท่ากับ Q ส่วน T นี่แหละ แต่แปลงขยายมาเป็น I นีว่านี่ N คืออะไรครับ N ตัวนี้คือจำนวนอิเล็กตรอนต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร E คือประจุอิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ลบ สิบอะไรครับ สิบเก้า V เขาเรียกว่าความเร็วลอยเลื่อนความเร็วลอยเลื่อน V เล็กความเร็วลอยเลื่อนนะครับ A คือ area ของพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนั้นๆไม่ว่าจะเป็นสายไฟประเภทต่างๆเนาะก็มีสูตร I นี้ว่า นะครับ I นี้ว่าเพิ่มขึ้นนะครับในข้อหนึ่งถึงข้อสิบจะใช้สูตรชุดนี้ในการทำโจทย์เนาะในการทำโจทย์นะครับโอเค นะครับ โอเค ทีนี้มันทำโจทย์ต่อนะมาทำโจทย์ต่อนะครับ โอเค ให้ครบสูตรที่ครูสอนนะครับ ข้อสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยบอกว่ากันนะครับ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก่อนครับ โอเคครับ มาดูข้อนี้ครับ มาดูข้อที่ เอ่อ ข้อที่หกนะครับ ข้อที่หก อ่าครูจะตัวครูตามมาด้วยครับ จะได้ไม่หายคิดถึงกันนะครับ โอเค ดูนะครับเจ๊เอ๋นะครับสวัสดีครับ อ่ะ อ่านโจทย์ข้อหกนะ ข้อหกเนาะ ข้อหกนะครับ ข้อหกนะ ลวดเส้นหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับ มาละ พื้นที่หน้าตัดเริ่มมา อันนี้คือ A area ครับ A area A area ตารางมิลต้องคูณสิบกำลังลบหกนะจ๊ะสิบลบหกนะครับ นะครับ มีอิเล็กตรอนอันนี้สังเกตหน่วยครับ หกคูณสิบกำลังยี่สิบแปด อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร นี่คือ N เล็กครับ N เล็ก หมายถึงว่าตามหน่วยเลยครับ อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วรอยเลื่อนนะครับ มิลลิ นี่คือ V เล็กครับ มิลลิวินาทีจงหากระแส มันข้อนี้ครับ ตรงตามสูตรเลยครับ อะไรครับ ใช้สูตร I N E V A I นี่ว่าในการคำนวณ เดี๋ยวลองคำนวณดูครับ เฉลยมันมีอยู่ด้านหลังนะครูส่งเอกสารไปให้พวกเราแล้วเนาะ N คือตัวนี้ครับ N คือตัวนี้ครับ N คือตัวนี้ครับ N เปลี่ยนหน่วยด้วยครับไม่ต้องเปลี่ยนครับ เพราะมันเป็นอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตรอยู่แล้วเนาะ เป็นอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตรอยู่แล้วเนาะ เอ่อ V V เล็กต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับ คูณสิบกำลังลบสามเข้าไป โอเคผ่านนะครับ เข้าไปครับ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะ ลวดโลหะสม่ำเสมอ สังเกตนะครับ มีการหลอกล่อเราเล็กน้อย เอ่อ มีปริมาณกระแสต่อลูกหนึ่งตารางเมตร กระแสต่อตารางเมตร อันนี้คือโจทย์บอก I ส่วน A นะครับ โจทย์บอก I ส่วน A I ส่วน A เท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังหก สังเกตหน่อยครับ เอ่อ แอมแปร์ต่อตารางเมตร และมีความหนาแน่นอิเล็กตรอน คือ N เล็ก จงหาความเร็วรอยเลื่อน แล้วก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ I เท่ากับอะไรครับ N E V A แต่ละไขว้ครับไขว้ทำการเป็น I ส่วน A เท่ากับ N E V โดยเส้นนี้นำผูกกันไว้ห้ามแยกออกจากกันนะครับ โจทย์ให้หาอะไรครับ ให้หา V แล้วก็ไขว้หา V เท่ากับตัวแปรอะไรนั้นก็ไขว้เองนะครับทำเองลองทำดูเองเนาะ ในเวลาที่อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านนะจ๊ะส่งครูด้วยทำไม่ทำครูไม่รู้ แต่วันต้องส่งครูด้วยนะครับ วันที่มาโรงเรียนแล้วนะครับ โอเค ผ่านนะลูกนะ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งครับ จะจบแล้วนะครับ ก็คือข้อแปด เก้า สิบอ่า แป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งอ่าครูมาตามพวกเรามาแล้วครับ เจ๊เบบี้ไมนะครับ จะได้เห็นหน้ากันนะจ๊ะดูโอเค ต่อมาครับดูโจทย์ข้อที่โอ้โหข้อนี้ยากนะครับข้อนี้ยากข้อแปด เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ หา area ได้ A area ครับครูเขียนตรงนี้นะครับ A area หาจาก pi r กำลังสอง จำไว้ A area หาจาก r กำลังสอง r ข้อนี้ก็คือต้องเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางหารสอง นะครับ มีประจุผ่านมีประจุผ่านนี่คือ Q ลูกคือ Q คือ Q เนาะ ในเวลานี่คือ T ลูกคือ T ความหนาแน่นอิเล็กตรอน นี่คือ N ครับแต่ N นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็น นะครับ N ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยตารางเมตรด้วยจงหาความเร็วรอยเลื่อนนะครับข้อนี้ยากนิดนึงอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ครับ I เท่ากับ I เท่ากับ นีว่านี่แหละ I นีว่าเนาะ แต่ I เนี่ยทำเป็น Q ส่วน T เพราะโจทย์ไม่บอก I มาตรงๆ N E V A เนาะ I ต้องบอกมาแบบนี้เนาะ โจทย์ให้หา V ครับโจทย์ข้อนี้ให้หา V velocity สีที่ครูเห็นนี้นะครับ โอเค ให้หา V ก็ไขว้เอาตัวอื่นรวมแล้วอีกอันนะครับหน่วยครับหน่วยครับหน่วยของ n หน่วยของ n ต้องเปลี่ยนด้วยนะหน่วยของ n เนี่ยนะครับหน่วยของ n ต้องเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเขาให้เป็นอะไรครับ เขาให้เป็นตัวต่อลูกบาศก์เซนนักเรียนต้องเป็นตัวต่อลูกบาศก์เมตร n เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ n มันจะเท่ากับครูจะไม่เขียนจบครับ n มันเท่ากับ ห้าจุดสองสอง คูณสิบกำลัง ยี่สิบสองแล้วหารด้วยสิบกำลังลบหกนะจะเป็นสิบกำลังยี่สิบแปดอ่ะลองไปทบทวนเองที่บ้านเนาะ ต่อมาข้อเก้าข้อสิบครับถ้าออกสอบถือว่าง่ายนะครับเด็กๆจำไว้ดีถ้าเป็น เราคิดถึงสูตรนี้ครับอ่านโจทย์ดูก่อนครับแบตเตอรี่ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้ายี่สิบโวลต์ลูกหนึ่ง แบตเตอรี่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้ายี่สิบโวลต์หนึ่งแต่จ่ายกระแสไฟโอห์ม ปรากฏว่า กราฟระหว่าง I กราฟระหว่าง I กับอะไรครับ I กับเวลาเป็นไปตามกราฟถ้ามีกราฟนี้นะครับจำไว้นะครับเขาให้หา Q แน่นอน เขาให้หา Q แน่นอน นะครับจงหาปริมาณประจุจงหาปริมาณประจุเพราะนั้นเราคิดถึงสุดนะครับ Q Q เท่ากับ I คูณ T มันก็มาจาก I และ Q ส่วน T ครับเอ้ยโทษที I เท่ากับ I T นะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันก็คืออะไรครับมันก็คือ พื้นที่ใต้กราฟของ I กับ T I กับ T จำไหมครับ ถ้ามีกราฟเนี่ยมันเหมือนเป็นการ integrate แบบง่ายๆวิธีการหนึ่งนะครับ คือหาพื้นที่ใต้กราฟ เราหา I ได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยก็จะทำนะครับ ต้องเอาพื้นที่เนี้ยพื้นที่เนี้ยซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือกว้างคูณยาว บวกกับพื้นที่ตรงนี้ครับอ่าอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนาทีให้เป็นวินาทีด้วย เพราะนั้นตัวแกน x ต้องคูณ หกสิบ เข้าไปครับ เพื่อจะเป็นวินาที เพราะนั้น ไอ คิว เขาเนี่ยมันเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งมันต้องหาเป็นนะจ๊ะ โอเค ลองทำตัวเองจะเกิดสติปัญญานะครับ เช่นเดียวกันกับข้อสิบ เช่นเดียวกับข้อสิบนะครับ เขาก็หาประจุเหมือนกัน เขาก็หาประจุเหมือนกันนะครับ เออ เขาก็หาประจุเหมือนกันนะ หาประจุเหมือนกันนะครับ ก็หาได้จาก Q Q นะครับ ก็เท่ากับพื้นที่ได้กราฟ พื้นที่ของ I กับอะไรครับ I กับ T แต่ครูจะสอนนับนะ มันจะได้หกหน่วยนะดูนะครับ อ่าหนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วยเต็มๆ เนี่ย แล้วก็นับดูดิครับ สามเหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง ห้าหน่วย หกหน่วย ข้อนี้ตอบหก ตอบหกนะ โอเค เอาละครับ เด็กๆ วันนี้นะครับ วันนี้เราก็มีโจทย์ทำกันนะครับ main idea ในวันนี้ครูขอมาสรุปนะครับ อ่ะ กลับมาตรงหน้านี้นะครับ main idea นี้คืออยู่หน้านี้ลูก หน้านี้นะ main idea ของพวกเรา โอเคเนาะ เจอกันนะครับ เมื่อชาติต้องการที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ดูคลิปกูไปก่อน ทำโจทย์ส่งนะครับ ต้องส่งครูนะครับ bye bye ครับ bye bye ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ